โอเคค่ะ ทดสอบเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหมคะ
เปิดแล้วค่ะ
ได้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เวลาเดิมนะคะ วันนี้ทำไมขึ้นสี่โมงสี่สี่มาห้าโมงเย็น
เวลากระเทยมากบอกเลย
<laughs> เวลากระเทยมากบอกเลย <laughs> อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีทุกท่านสำหรับวันจันทร์สีเหลือง มาแล้วน้องหญิงมาแล้วอ่ะระหว่างรอน้องหญิงนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ต่อค่ะ
สวัสดีพี่ต่อคนแรกเลยเหรอ
ใช่
งวดนี้ต้องถูกหวยแน่เลยฝากพี่ต่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะสิบ
วันนี้วันที่สิบค่ะ
อีกหกวันค่ะ รางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของเรา สวัสดีนะคะ เออ ซี เอฟ เอฟ ซี นักคลิน นักคลิน ซี เอฟ ครับ <laughs> อยากได้คันไหนบอกได้เลยนะคะ รถเข้ามาใหม่เพียบเลย ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังของสาขาลิขิตชีวันนะคะ ตอนนี้รถเริ่มแน่นละ น้องทยอยเอารถเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ฟ้าก็ประจำอยู่ที่สันผีเสื้อ แล้ววันนี้ก็มาไลฟ์สดที่ลิขิตชีวันนะคะ ไปมาไปมา พี่ต่อบอกว่าขอบพระคุณมากเลยแชร์ให้แล้ว สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่สิบนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหน อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามหรือขอดูกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่น สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีอยู่นะคะดีเดือนนี้นะคะ ใช้เต็มเดือนไปเลย รับเงินผ่านบัญชี รับเงินสด ออกได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทุกจังหวัดจะเดินไปไหนก่อน
พี่ฟ้าเดินมา
พี่ก็งงว่าเจะแปนจะเดินไปไหนวะ
เดินตามพี่ฟ้าไงงงเลย แล้วเราอยู่
ไปไปละสมองสมองไปละเริ่มไปละอ่าโอเค อ่ะพี่ฟ้าก็งงตัวเองว่ากูจะเดินไปไหนวะเนี่ยรถอยู่ด้านหลัง วันนี้นะคะนำรถ New In เข้าใหม่มาให้ลูกค้าชมนะคะเนี่ยด้านหลังเห็นไหมเพียบเลยอ่ามีหลายรุ่นหลายแบบนะลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถใช้งานช่วงนี้นะคะ เข้ามาดูที่ร้านของเราได้เลยเนาะ Toyota มี Honda มี Mazda มี Benz มี บี เอ็ม มีนะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกแบบทุกสไตล์นะคะรถตู้ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง อ้าว ฟังไว้ก่อน
ป้อมในร่มอะ
เฮ้อ
มามามา
กินมะม่วงความตะโพกพอดีม่วน
อืม
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาละ
มาละ
วันนี้รถนะพี่ฟ้า เงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ซื้อได้เลย
เนาะ
คนเดียวได้เลย
หมื่นห้า
แล้วก็ได้ตัวปีใหม่ด้วย
ค่ะ
นะวีออสวันนี้สองคันนะคะ
ค่ะ
ที่เรานำมากัน
จะ New In เข้าใหม่นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ลูกค้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช่ค่ะ
เนาะ Toyota Vios ค่ะ อ่า ระหว่างนี้ลูกค้าอยากดูคันไหนเพิ่มเติมขอกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววิฟ้าพาไปชม อ่ะ ใกล้จะถึงไฮไลท์ละ ไฮไลท์ใกล้จะถึงแล้วเดินประมาณหกร้อยโล <laughs> อ่ะ โอเค เปิดไปเลยค่ะสำหรับไฮไลท์ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินเดินวนให้พี่ฟ้าหนึ่งรอบค่ะ Toyota Vios นะคะ New In เข้ามาใหม่ทั้งสองคันแตกต่างกันแบบไหนนะคะ รอติดตามนะ วันนี้นะคะ รีวิวรถ New In เข้าใหม่แล้วก็ถึกและทน โอ้โห ผู้หญิงถึกและผู้หญิงทน
ผู้หญิงถึงและผู้หญิงทนโปรดพบ
ขับรถกระบะ X Series ยัง
ใช่แล้ว
แรงเลยทีเดียว
เปิงขนาดไม่หลวง
อืมยิงยิงเคอรี่มาอีกละ
เนาะ เคอรี่มาลาพี่ฟ้านะคะสั่งของรัวๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคค่ะลูกค้าค่ะวันนี้นะคะรถไฮไลท์ไลฟ์สดของเราแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นสองคันนี้แน่นอนมาบนสังเวียนนี่แล้วนะลูกค้านะเซลหญิงบอกเลยนะสังเวียนตรงมุมไลฟ์สดตรงนี้นะคะตรงโลโก้ชาลีคานะคะก็คือรถที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสามารถเป็นเจ้าของได้เองเลยโดยไม่ต้องค้ำประกันนะลูกค้าค่ะแล้วก็วันนี้นำมาเป็น new in เข้าใหม่สองคันด้วยกันนะคะที่เห็นอยู่นะคะรู้อยู่แล้วนะคะแบรนด์ยอดนิยมตลอดกาลนะคะอยู่คู่คนไทยเรานะคะแล้วก็เป็นขวัญใจคนไทยเราเนี่ยมาเป็นยี่สิบ สิบปีนะคะลูกค้าค่ะสองคันนี้เลย Toyota Vios นะคะลูกค้าขาใครที่แบบว่าโอ้โหชอบในความแบบ มีมาเป็นเจนใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะและที่สำคัญมาซื้อมือสองคุ้มมากถูกมากคุณจะได้รถปีใหม่นะคะไม่น้อยและที่สำคัญออปชั่นไม่ต่างจากซื้อใหม่เลยนะเจ้า อ่ะสองคันเดี๋ยวเราเริ่มคันไหนกันก่อนดี ลูกค้าขาเอาสีขาวเอ้ยไม่ใช่สีขาวสีเทาหรือสีดำดีคะอ่าแต่เซลหญิงชอบสีเทานะคะขอเลือกเป็นสีเทาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะลูกค้าขาคันนี้เป็นโตโยต้าสีเทาด้วยแล้วกันลงสี ลงสี <laughs> โตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า ค่ะตัวนี้จะเป็นในรูปแบบชื่อรุ่นว่าตัว Mid นะคะ Mid นี่สะกดยังไงนะคะลูกค้าขาก็คือ M I D นะคะเป็นตัว Mid นั่นเองนะคะตัว Mid ได้อะไรบ้างนะคะออปชั่นภายในเนี่ยเดี๋ยวให้พาไปดูกันนะคะแต่ที่สำคัญน้องนะคะบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาบัญญัติขึ้นมาใหม่นะว่าเป็นตัว Mid นะคะปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ตามแบบฉบับ original ของเขาเลยนะคะ Toyota Vios นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้มิดได้ตัวกระจังหน้าแบบนี้เลย ลูกค้าขากระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคะ มีไฟแบบตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้นะคะ แล้วแถมมีไฟ แอล อี ดี ด้านข้างสองข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสีดำและ แอล อี ดี กับตัดหมอกคู่หน้าให้ครบหมดเลย เรียกได้ว่าอ่า ฟังก์ชันด้านนอกเนี่ย ดูประมาณแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่าก็ท็อปเลยแหละนะ ที่เขามีออปชันให้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้เป็นสีเทาเงิน
ค่ะ บอลเงิน
สีรักโลก เออ
บอลเงิน
บอลเงินสีรักโลก สีรักเรา
ใช่
นะพี่ฟ้านะ
ดูแลง่ายนะน้องหญิง
ดูแลง่ายมากๆเลย
ล้างแล้วก็
ง่าย
ใช้งานนะคะเวลาฝุ่นเกาะก็ดูแลง่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องล้างบ่อยถ้าเป็นสีนี้นะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเป็นสีดำก็ดูแลไม่ยากเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ขยันล้างหน่อย <laughs> โอเค คันนี้เป็น Toyota Vios ตัว Mid นะคะ ลูกค้า แม็กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยสี่เส้นอ่าพร้อมถึงล้างชงให้ใหม่หมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสีชมพู โอ้โห คนหาเยอะนะ ลูกค้าสีเนี้ย ทนทานนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงประตูนี่คือถึกและบึกบึนมากเลย นี่ เออ พิงโก อ่ะยิงสตาร์ทให้กับเหรอ
ปะมีไหนละคุณจงกุญแจพี่ฟ้า
ด้านในเลยจ้า
ด้านในหรือเปล่านะคะ พี่ฟ้าเรามาดูด้านในกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวมิดพี่ฟ้ารุ่นปีนี้เขานะคะ ออปชันที่ได้มาก็คือ พวงมาลัยอันดับแรกเลยนะคะ อยู่ตรงหน้าเซลล์หญิงนะคะ multifunction ได้มานะคะ พวงมาลัยดูดีมากเลยนะคะ พอดีมือนะคะ แล้วก็ อ่า multifunction ตรงนี้เลยเบาเสียงลดเสียงนะคะ ในส่วนของแอร์ก็จะแสดงผลเป็นตัวเลขดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อนเนอร์คิดนะ แอร์ auto นะคะ เดี๋ยวคิดในนี่ค่ะ กดยอมรับได้เลยนะคะ สามารถเปลี่ยนภาษาได้หมดเลยลูกค้าขาแล้วก็ที่สำคัญ หน้าจอจะเป็นในระบบของ touch screen แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถ touch screen ได้เลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าเงินเดือนหมื่นห้าลูกค้าได้ขับรถที่ออปชั่นถือว่าโอเคมากแล้วนะบลูทูธได้ วิทยุได้ T-Link ได้ ยู เอส บี ได้ โทรศัพท์แผ่นดิสต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนี่ ได้ตัวเลือกในส่วนของแอร์ตัวเลขดิจิตอลด้วยนะ เกียร์สไตล์ของ Toyota ก็คือเป็นขั้นบันไดแบบนี้เนาะพี่ฟ้าเนาะ
ค่ะ
เขาจะมีในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า และเป็นชุดเกียร์ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ คอนโซลกว้างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดในเรื่องของ Vios ที่แบบเดิมๆ ใครที่ไม่ชอบคอนโซลเขาอยู่ตรงกลางนะ เรือนไมล์อยู่ตรงกลางแบบนี้ลืมไปได้เลย เดี๋ยวนี้มาตัวใหม่มาในรูปแบบของตัว Mid เอ็ม ไอ ดี แบบนี้นะคะ ลูกค้าขาก็จะมีคอนโซลหน้าจอเรือนไมล์ปกติเลยแสดงตัวเลขดิจิตอลแบบนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย ที่สำคัญน้องประหยัดน้ำมันนะ ถือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบว่า ประหยัด นะ
ค่ะ
เดินทางไกลสบายนะคะ ขึ้นเขานี่โอ้โห number one ลูกค้าชอบกันมากเลย Vios เขาบอกว่าขึ้นดอยได้ดีนะคะ ลูกค้าขาคันนี้ภายในนะคะ คอนโซลประตูแต่งมาเป็นแบบนี้สีชมพูเนาะเหมือนเป็นสีชมพู pink gold
ใช่
นะคะเขาเรียกว่าสี pink gold นั่นเอง และในส่วนของตัวเบาะจะทำมาเป็นสีดำนะคะ สีดำเป็นหนังผสมกับ ไม่ผสมละ หนังล้วน
หนังหนังล้วนเลย
หนังล้วนนะคะ ไม่มีกำมะหยี่ผสมนะคะ ลูกค้าขาแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลคอนโซลต่างๆ ที่วางขานะคะ คนตัวใหญ่คนตัวเล็กนะคะ นั่งได้สบายเหมือนกันเลย คนตัวใหญ่ก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ ขาก็แบบปรับความยาวได้หมดเลย ไซส์ลูกค้าชาวต่างชาติก็นั่งได้ขับได้นะคะ ไม่มีปัญหานะจ๊ะลูกค้าขาพี่ฟ้าข้างหลังเป็นไง
ข้างหลังกว้างมากลูกค้า นี
อึดอัดไห่มคะ
ข้างหลังไม่อึดอัดเลย นั่งสบายมากเลย
พี่ฟ้าสามคนนั่งได้ไหมมีพี่ฟ้า
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนั่ง
สามคน
เดี๋ยวนี้ให้สี่แล้วพี่ฟ้าผอมลงได้สี่ไปเลย
ได้สิ <laughs> ให้สี่คนหนึ่งนั่งตักได้อยู่
เออ ค่ะ
อ่า แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะ ลูกค้านั่งสะดวกสบายนะคะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่กว้างขวางนะคะ โอเค ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ
อ่าไปไปดูกันเลย ขออนุญาตดับเครื่องเลยนะคะ แอร์ใช้งานได้ดีมาก เปิดแป๊บเดียวยังไม่ถึงห้านาทีนะคะ ความเย็นมาเลย มาปะทะร่างเลยนะ กระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้าขาทั้งด้านซ้ายด้านขวาหมดเลย เดี๋ยวสหญิงพาไปดูด้านหลังการที่เก็บสัมภาระเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญคันนี้นะ รถใช้ได้ยาวเลยนะพี่ฟ้า
พี่หญิงเปิดให้พี่ฟ้าหน่อย
สิบปีใช้ได้นะ
กุญแจ
เจ้าเป็นเสียบเจ้า
โอเค
วีออสนี่จะเป็นแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ ฝาท้ายอ่ะต่อให้เป็นตัวมิดนะ
อืม
ออปชั่นด้านในนี่คือ touch screen หมด แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาหมด แต่ฝาท้ายด้านหลังอ่ะเขาจะ
เป็นกุญแจ
เป็นกุญแจเสียบนะ ลูกค้าถ้าตรงนี้รับได้ก็คือโอเคนะ เราก็ไม่ซีเรียสนะ ข้างในเขาโอเคพร้อมหมด
ข้างในเปิดได้ไหม
ข้างในเปิดได้ นะ
โอเคสวย
กว้างมากแล้วเนี่ย
กว้างมาก
กว้างเหมือนซิตี้เลยค่ะ
อ่า สวย แม่แรงยางอะไรอยู่เดิมอยู่ครบนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวชาลีคาจัดการให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาค่ะ
สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ไหม
ถูกต้อง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หรือ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะ
สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
อ้าวเหรอ เจ้าหญิงโกงมาหนึ่งหมื่นกะ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้นะคะ ลูกค้า แล้วผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน แปดพัน นะคะ ก็คือ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย คุณพี่ไม่ต้องดาวน์ สามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า นะคะ สามารถทักกันเข้ามาที่หน้าเพจนี้ได้เลยที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนลด สองหมื่น บาทก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ฟรีโอนภาษีพรบค่าทำสัญญาฟรีให้นะคะ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดไปอย่าให้เสียค่ะ
ใช่แล้ว ที่เราให้ลูกค้านะคะก็คือคุ้มค่าแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ส่วนลดนะคะ บริการฉุกเฉินที่พี่ฟ้าบอกไปเนาะได้ทุกคนไม่ต้องห่วง
ใช่
นะ
ได้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ย้ำอีกที Toyota Vios ตัวมิดนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเนาะหญิงเนาะ
หกสิบสองเจ้า
หกสิบสองเลยกะ
เปลี่ยนละ
หกสิบสองปีหกสองนะคุณพี่สองพันสิบเก้านะ
สองพันสิบเก้านะคะพี่ฟ้า
ใหม่มาก
ใหม่มากถึงบอกว่าพี่ท่านไหนที่อยากจะเอาไปขับแก๊ปนี่สบายเลยนะ
ใช่ สบายเลยฝากไว้ด้วย
ใช้เองก็สบาย
ค่ะ โอเค อีกหนึ่งคันค่ะ
ไปอีกหนึ่งคันสีดำนะคะลูกค้าขาคันนี้นะคะ
คันนี้จะเป็น
สวยเหมือนกัน
ตัวก่อนเปลี่ยนเป็นมิด
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
เนาะออนิวเนาะ
แต่ก็สวยเหมือนกันนะคะไม่ได้ต่างอะไรกันมากเลยแค่เฉพาะหน้า หน้าเขาเฉยๆนะคะในส่วนของไฟนิดหน่อยนะ อ่า
อืม Toyota Vios ตัวนี้เป็นตัว E นะ จากพี่ฟ้าดูในข้างในนะคะ ของคันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะคะ จะปรับกระจกไฟฟ้าเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าห้องเครื่องให้ชมเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์พันห้านะคะพันห้าสี่สูบนะคะ แรงแน่นอน ไปได้ทุกดอยนะคะ
โอ้โหลูกค้ามาเคยมาดูนะพี่ฟ้าเขาบอกเลยนะถ้าเป็นเก๋งนี่พี่เขาไว้ใจวีออสว่ะ
หรอ
เขาบอกว่าชอบมากใช่ค่ะ
ทนถึก ทนถึกและบึกบึน
พี่ดูเขาอยู่บนดอยแม่สลองอ่ะพี่ฟ้ายังไปได้
อืม ใช่
นะ
ไปได้ทุกดอย
ค่ะ
บ้านเรามีดอยนะคะ ไปแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนี่ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลย
ส่งลูกค้าใกล้ๆได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ คันนี้ปี หกสิบ นะคุณพี่นะ
อ่าฮะ
เป็น Toyota Vios ตัว E นะคะ เครื่องยนต์ใหม่แล้วนะคะ ตัวเอง วี วี ที ไอ นะคะลูกค้า
จ้ะ
เครื่องยนต์สี่สูบค่ะคุณพี่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวความอืดนะคะ คันนี้ไม่อืดแน่นอน ชาลีคาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะพี่ฟ้า
อ่า
นะคะ เรารับประกันได้เลยนะคะว่าของเรารถแท้โครงสร้างเดิมลูกค้าดูได้เลยจากคันนี้ที่เราเปิดหน้าเครื่องให้ดูนะพี่ฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะคะตรงฝากระโปรงนะคะตัวคานหน้านะคะตัวกิ๊บต่างๆที่มันเป็นตัวยึดกับคานหน้าก็คือกระจังหน้านั่นเองนะคะเดิมหมดเลยไม่มีการถอดสติกเกอร์มอกนะคะติดอยู่นะคะตรง ตัวโครงสร้างรถเลยนะคะลูกค้าขาที่สำคัญนะคะแต้มสีโรงงานเนี่ยการันตีได้เลยนะคะว่ารถไม่เคยโดน เปลี่ยนเครื่องมานะจ๊ะ
ใช่ โอเค
อ่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
ประมาณนี้ ค่ะคันนี้ก็จะได้ feel แบบสีดำเนาะ
ค่ะ
วีออสสีดำก็สวยเหมือนกันนะคะเซลหญิงพูดผิดไม่ใช่ว่าไม่แตกต่างกันมากพอมาเห็นจอด้านในก็แตกต่างกันอยู่นะพี่ฟ้ายังไงตัวมิดก็ท็อปแหละ
ด
อ่ะ
ู
ตัวนี้แต่งท่อมาเป็นวัยรุ่นนิดนึง
ใช่
นะเจ้า
แต่งท่อมานะคะ ปลายท่อนะ
อ่า
อ่า มีนิดนึง มีนิดนึงเนาะ ทำให้รถไม่อืดนะคะ ในส่วนของการแต่งปลายท่อเนาะ คันนี้นะคะ ไม่วิ่งแค่ เก้าหมื่น กิโลค่ะ ลูกค้านี่เลย เก้าหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า
อือฮึ
กิโลนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ในส่วนของคันนี้เป็นตัว E ค่ะ มี แอร์แบ็ก ให้นะคะ แอร์แบ็ก
ค่ะ
คู่เนาะ ไม่มีจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจที่จะเปลี่ยน ชาลีคาสามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ อ่า แอร์เย็นเจี๊ยบไหม แอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ ในส่วนของกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถกดปิดเปิดตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ คุณพี่ นี่เลย แต่ว่าคันนี้นะคะจะได้เบาะเป็นกำมะหยี่นะ นั่งสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเบาะหนังมันก็ดีแตกต่างกันไปน้องหญิงเนาะ
เบาะหนังก็ดี
อันนี้จะนั่งนุ่มๆ
นั่งนุ่มๆนั่งแบบอานอนได้อะไรอย่างเงี้ย
นอนได้หนังก็นอนได้ <laughs>
หนังก็นอนได้เหมือนกัน หนังนอนไม่ได้หรือหรือยังไงแล้วแต่คนชอบ
อุ้ยกุญแจสำรองมีให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ
ติดมาให้เรียบร้อยนะ
มีกุญแจสำรองให้ด้วยจ้ะ
อือฮึ
อ่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังดูอยู่และสนใจ Toyota Vios คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ อยู่ทุกสาขานะคะ สะดวกสาขาไหนเข้าสาขานั้นนะคะ เพราะว่าทางชาลีคาจะได้เตรียมรถไว้ให้ได้ ก่อนเข้ามาทักมาก่อนก็ได้ค่ะ Vios คันนี้อยู่ที่ไหนนะคะ จะเข้าไปดูเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกับน้องหญิงค่ะ
อ่าฮะมากันเลยค่ะ ถึงหญิงสองสามสองเก้าเลย อ่ะด้านหลังลูกค้าขาฟังเสียงท่อนะมีการแต่งท่อมาเล็กน้อย นะเจ้า ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวพี่ฟ้าเปิดจากด้านในได้ไหมคะเดี๋ยวให้ดูหน่อยเลยอ่าพี่ฟ้าเปิดฝาท้ายให้นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นในส่วนของตัวรุ่น
ได้ค่ะ เลย
E นะจ๊ะ อ่าตัวสวยโครเมียมก็ติดบอกไว้เลยแต่ตัวนี้แถมในส่วนของพลาสติกแบบนี้มานะจ๊ะ อ่ะ โครงสร้างเดิมนะคะรอยไม่กว่าโรงงานยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะคะถุงเครื่องมือประแจแม่แรงนะคะไขควงต่างอยู่เดิมอยู่ครบหมดเลยลูกค้าค่ะวีออสกว้างนะคะและการันตีได้เลยว่าใส่กระเป๋าเดินทางได้สี่ใบถึงห้าใบเคยแล้วตอนนั้นมีลูกค้าที่มาซื้อไปเป็นฝรั่งนะตัวใหญ่นะสูงใหญ่ประมาณเกือบร้อยเก้าสิบนั่งขับได้ไม่อึดอัดและที่สำคัญด้านหลังนะคะเขาลองเอากระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ไปประมาณห้าใบใส่ได้ไม่ต้องซ้อนไม่ต้องยัดอะไรกันเขาก็เลยซื้อแค่นั้นเลยไม่มีอะไรนี่ก็คือเรื่องเล่านะคะลูกค้าขาบอกราคากันเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคะพี่ฟ้าขาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทสำหรับ Vios นะคะตัว อี ปี หกสิบ หรือปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองส่วนลดมีให้ สองหมื่น บาทเหมือนกันนะคะพี่
ใช่ค่ะ คันนี้เหลือเท่าไหร่
สามแปดเก้า เสียงเบาเลยอ่ะ
<laughs> เออสามแปดเก้าใช่ค่ะสามแปดเก้าผ่อน
<laughs> พอให้คิดเลขแล้วเบา
ผ่อนเท่าไหร่น้องหญิงผ่อนประมาณหกพันกว่าบาท
หกพัน หกพัน นิดๆนะคะพี่ฟ้าขาที่สำคัญนะคะปีเป็น
เจ้า
สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ดอกเบี้ยพิเศษลูกค้ามีเครดิตนะคะได้เลย
สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะเดือนนี้นะ
จัดไป
เจ้า
อ่า
โอเค
โอเค มาย้ำกับรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะนำรถ Toyota Vios นะคะปี หกสอง เป็นตัว Toyota Mid นะคะ Vios Mid นะตัวเองใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้แนะนำเลย ส สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะจะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน แปดพัน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ลูกค้ามีเครดิต ผ่อนบัตรบ้านรถเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ซื้อได้ทุกจังหวัด เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ลูกค้าทั้งคันทั้งร้านนี้เลยนะคะ สามารถมาเลือกชมได้เลยว่าชอบรุ่นไหนแบบไหนนะคะ โอเค อีกหนึ่งคันค่ะ Toyota Vios ปี หกสิบ ค่ะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ ลูกค้า สี่แสนเก้าพัน บาท ลดไปเลย สองหมื่น บาท คันนี้พี่ฟ้าเหลือ
ค่ะ
สามแปดเก้า เท่านั้นค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาทถูกมากพี่ฟ้า
ถูกมากที่สุดของมากที่สุด
ค่างวดหกพันบอกเลย
ตอนนี้ Vios เรามีกี่คันน้องหญิง
ตอนนี้มีออนมีหนึ่งสอง
สองกันเนี่ยเนาะ สองกันเนาะ
แมน
สองคันสี่คันแล้วเหรอ ซื้อมาใหม่ใช่ไหมอ๋อ มันมีอีกสีขาวด้วยนะคะ คุณพี่มาเลือกได้เลยมาเลือกได้เลยนะคะ
อ่าอ่าอ่าแม่นละ
ชอบคันไหนเลือกคันนั้นเนาะ โอเค ฝากรีวิวของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลย โอ้โห เข้ามาใหม่สีแดงจี๊ดจ๊าดมากเลยคุณพี่ขา Honda Civic เอฟ ซี คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ คุณพี่ขา อี แอล ด้วยนะคะ มาใหม่วันนี้ค่ะ มาใหม่วันนี้ราคาเท่าไหร่เราไม่รู้ เพราะว่าราคากำลังเข้าค่ะ รถกำลังเข้านะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินเดินวนให้รอบหนึ่ง สีแดงแบบนี้เลยค่ะ สีแดงแบบนี้นะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังดูอยู่แล้วหารถใช้งานอยู่สักคันนะคะ ฝากชาลีคาไว้ด้วยนะคะ อ่าสวย number one นะ บอกได้เลยสวย number one ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากได้ราคาคุณพี่ทักเข้ามานะคะ แคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาได้เลย Toyota Revo ค่ะ สองจุดแปด โฟร์ wheel ค่ะคุณพี่ คันนี้พี่ฟ้าปล่อยในราคา เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เก้าห้าห้า คันนี้ เก้าห้าห้า เนาะ โอเค ปี หกสอง ค่ะ ไมล์วิ่งแค่ เจ็ดแปดหมื่นโลนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังดูอยู่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้หรือทักเข้ามาได้นะคะ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น แปดหมื่น โลนะคะ สนใจทักด่วนนะคะ รถแค่ สี่ ปีนะพี่สวยสภาพชาลีคาคัดมาทุกคันค่ะพี่ Toyota Revo ค่ะ คันนี้เดี๋ยวให้โปรโมชั่น สามหมื่น บาทกับ Toyota Revo ที อาร์ ดี ค่ะ ที อาร์ ดี Sport แท้นะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ปี หกสิบ ขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเลย สามหมื่น นะคะ คุณพี่รับราคานี้ไปเลย หก หกเก้าหก เฮ้อ หกหกเก้า
หกหกเก้า
น่ะ ได้ละกลางงวดเนี้ย
โอ้พี่ฟ้ามาแล้วราคาเลขหกเลขเก้านะ
อีซูวีคอส
ใช่ค่ะสีดำสวยมากโฟด้วย
สวยมากเลย ปีหกสามตัวเนาะ
เกียร์ออโต้
ออโต้โฟวิว สามจุดศูนย์
ค่ะ
เป็นหน้าใหม่แล้วนะคะคุณพี่ ขายถูกมาก เท่าไหร่นะหญิง
เจ็ดแสน <laughs> ไปต่อมาเลย ฮะ
หญิงบอกราคาหน่อยสิหญิง
ถามไป ทรงคันนี้ขายเท่าไหร่
บอกราคาลูกค้าหน่อยสิ
เซอร์วิส
เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันบาทตัวท็อปที่สุดนะคะ
เออ
ลูกค้าคันนี้นะ ไม่วิ่งแค่ประมาณห้าหกหมื่นโลค่ะ
ใช่ค่ะเจ็ดหมื่นแปดพี่ฟ้าอ่า
อ๋อเจ็ดหมื่นโลเจ็ดหมื่นโอเคบัดเดี๋ยวนี้ความทรงจำบอกค่อยดีตัวใดเลย มันมาใหม่เนาะคันนี้มันมาใหม่ โอ้โห my god Revo Cab ค่ะ คันนี้ปี หกสี่ ไม่แค่ หมื่นสี่พัน โลค่ะคุณพี่ ท่านไหนที่กำลังหารถใช้งานที่สภาพป้ายแดงคุณพี่หนูแนะนำคันนี้เลย คันนี้พี่ฟ้าปล่อยในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปเลยค่ะ
ค่ะ
หกหนึ่งเก้า นะพี่นะ คันนี้นะ หกหนึ่งเก้า จะเต็มฟรีดาวผ่อนไม่เกินหมื่นนิดๆนะจ๊ะวีโก้แชมป์ค่ะถ้าทำโปรโมชั่นถูกๆให้เลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายวันนี้ลดไปเลย สองหมื่นเก้าพัน เราขายแค่ สี่แสนสี่หมื่น พอแล้วนะคะสำหรับคันนี้วีโก้แชมป์สภาพดีสวยนะคะ แต่งแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคุณพี่ แต่งแม็กมาหมดแล้วนะคะ อ่า X Series ค่ะ เดินวนให้อีกรอบหนึ่งเดินวนมาอีกรอบหนึ่ง ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทปี ห้าเจ็ด ไม่เห็นผลิตแล้วนะ <laughs> เพราะมันปีเก่าอะเนาะปี ห้าเจ็ด นะก็ไม่ได้เก่ามากนะ ลูกค้าที่กำลังหา Isuzu X Series ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ฝากลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวให้โปรโมชั่น สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน บาทไปเลย คันนี้พี่ฟ้าปล่อยในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมากแม่ ถูกที่สุด number one นะคะ พี่ขาเราไปดูแลผ่อนไม่เกินหมื่นนะคะพี่ เนาะ โอเค สภาพป้ายแดงอีกแล้ว Revo Cab นะคะ คันนี้ ก็เป็นตัวปี หกสอง นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่นะ รถสวยสภาพดีนะคะ ชาลีคาสวยทุกคันคัดมาค่ะ เกรด A นะพี่ Toyota Altis ค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปี ห้าแปด นะคะ สี่หนึ่งห้า นะคะ สี่หนึ่งห้า จัดเต็มฟรีดาวค่ะ หนูไม่ขายราคานี้ หนูลดอีก สองหมื่น ค่ะ เหลือ สามเก้าห้า ถูกมาก ใช่ค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวชิวๆนะคะ Ford ค่ะ Ford Cab Auto ค่ะ คันนี้ สี่แสน สี่แสน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า Cab Auto เราก็มีนะคะ ตอนนี้นะ Toyota ซี เอส อาร์ ค่ะ มีนะคะ มีที่ร้านของเราเลย ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลลิตรนะคะ ยี่สิบ สูงสุด ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ดูอยู่และสนใจสามารถทักกันเข้ามาได้เลย Mazda สอง ค่ะ Mazda สอง คันนี้ปี หกสอง ค่ะ คันนี้พี่ฟ้าปล่อยในราคาที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้โปรโมชั่นไปเลย สองหมื่น บาท คันนี้จะเหลือที่ สี่แสนสี่หมื่น ห้าพัน บาท โอเค มีท่านไหนอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมขอกันเข้ามาได้เลยนะคุณพี่นะ มีไหมคะ ซิตี้ตอนนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ มีทุกแบบทุกเจนนะคะ มีพันห้านะคะ มี หนึ่งจุดศูนย์ พันเทอร์โบนะคะ นี่เลยสวย number one นะคะ สวิฟเหลือเหลือสามคันแล้วนะคะ สีเทาสีแดง สีแดงอีกสองคัน สีขาวเพิ่มเข้ามาอีกโอ้ สุดปังเลย ตอนนี้รถคัดมาจริงๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังดูอยู่อยากได้รถสวยสภาพดี เลขไมล์นี่น้อยต้องมาที่ชาลีคานะคะ ชาลีคาตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังหารถที่คล้ายๆป้ายแดง รถไมล์หมื่นโลอย่างเงี้ย รถ เจ็ดพันโล ซี อาร์ วี รถหมื่นเดียวอย่างเงี้ยพี่ ประหยัดจากมือหนึ่งไปประมาณ สองสามแสนเนาะฝากไปด้วยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะน้องหญิง
อ่ะก็ประมาณนี้ที่พี่ฟ้าบอกไป รถสวยๆทั้งหมดเลย ตอนนี้เราย้ายมาเติม
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ จากสาขาสันผีเสื้อเนาะเป็นยูอินเข้าใหม่กับรถที่สปาเรียบร้อยก็คือพร้อมจอดพร้อมขาย
ค่ะ พร้อมขายพร้อมจอดพร้อมไป
เลยนะคะลูกค้า พร้อมไปนะคะ ตอนนี้ก็คือ เปิดทุกวัน <laughs> แค่นั้นเลยเร่งมากตอนนี้
ใช่ค่ะ แปดโมงครึ่งค่ะ ปิดอีกทีหกโมงเย็นคุณพี่ท่านไหนที่กำลังดูไลฟ์สดพวกเราอยู่นะคะกำลังหารถใช้งานอยู่มาได้ทุกวันเลยค่ะ เปิดทุกวัน เปิดบริการ สามสิบเอ็ด วันเต็ม
ใช่ค่ะ
ชาลีคาไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเข้ามาได้ค่ะ รับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะคะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยทำให้ถูกๆราคาซื้อเข้าทำให้เยอะๆนะคะพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่ฟ้าน้องหญิงนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยังไงฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ